สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ เอฟ ซี Max Tire ค่ะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น Toyota YARIS เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านแนะนำเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง Toyota รุ่น Proxes CR วัน นะคะ ลูกค้า ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้า เคลมเส้นใหม่ หกสิบ วันนะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางส่งล้อฟรีทุกหนึ่งหมื่นโล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะมาที่ร้านเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota YARIS ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง ทางร้านแนะนำเป็นยาง Toyota รุ่น CR วัน นะคะ ลูกค้าไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางตัวนี้นะคะเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะลูกค้ามีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้านแม็กไทสวัสดีค่ะ